ครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ จ้ำจุเนาะ ทางอันเพิ่นเฮ็ดคลิปกันหลายเนาะครับ เฮ็ดคลิปกันหลาย อันจ้ำจุ ผมก็สิเฮ็ดคือกันนั่นละ
แซ่บอยู่บ่
มันจ่อยอีหน่อยนี่ทางกินแห้ง
แซ่บอยู่บ่
แห้งกินของมันเฉย
ซิมได้อยู่บ่
เอาเถอะ
เกิดมาเป็นเสือเฮาอย่าเสียชาติเกิดครับ แม่นบ่ครับ อย่าสิแนมผมแฮงเลยติล่ะ ผมสิกินบ่ลง
แจ่วส้มแห้งคักใส่กับหน้ากากต้ม
บ่แซ่บปานได๋เนาะครับ ผมมันยังขาดบีอยู่เด้ อยู่เฮือนผมมีบีอยู่ เดี๋ยวผมไปใส่บีครับ เดี๋ยวผมเอามาให้
กูว่ากูสิถ่ายคลิป มึงเอาของกูไปเสย